ก็ดีค่ะหมายถึงว่าก็ ชีวิตช่วงนี้ก็ดีค่ะมีความสุขดี ก็ดีค่ะหมายถึงว่าก็ ชีวิตช่วงนี้ก็ดีค่ะมีความสุขดี
พอลองหลังจากที่เราเจอเรื่องราวที่ผ่านมาดราม่าอะไรเราได้เรียนรู้อะไรจากหลายๆอย่างบ้างในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยพอได้แบบเราโตขึ้นด้วย
ค่ะ ความรักเหรอจีน่าพอ มันโตขึ้นนะคะ
อืม
ก็แค่รู้สึกว่าทุกอย่างแบบอยากให้ตัวเองแบบช้าลงค่อยๆคิดมีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เวลา ในการตัดสินใจตัวเองยาวขึ้น
เออ
เหมือนแบบพอแบบแฟนคนที่สามอยากให้มันเป็นคนถ้ามันคือไม่ได้บอกคนที่จะเข้ามาให้แบบว่ากดดันนะแต่หมายถึงว่าถ้าสมมติเข้ามาก็อยากให้เป็นคนที่มันแบบเป็นคนสุดท้ายได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปถึงการแต่งงานได้มันก็ดีผู้หญิงทุกคนอยากแต่งงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็คือตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าก็ยังโสดอยู่ก็มีเข้ามาบ้างอะไรอย่างงี้
มีมาบ้างค่ะมีมาบ้าง
มีแบบ เลือกไว้ไหมใน choice อะไรอย่างงี้
ก็มีติ๊กไว้บ้างแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าเพิ่งเริ่มเปิดเองค่ะอะไรเงี้ย
อืมอืม ก็คือตอนนี้ก็คือมี happy ดีอะไรกับความสัมพันธ์
happy ดีกับตัวเองแกจะโยงเขาตลอดเลย
อ่า เออไม่ก็แบบอยากจะรู้ว่าเออ happy ดีกับหลายๆอย่างในความเรื่องความสัมพันธ์
พอเราช้าลงอ่ะเราจะเห็นว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่
เออ อืม
คนนี้ตัดออกดีไหมหรือคนนี้จะได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นแบบว่า เร็วไปหมดเลยแบบว่า
เออ
เฮ้ยหวือหวาจังเลยอุ้ยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบว่า
เออเออ
จีน่าถอยมาตั้งสติดูก่อนให้การจีบเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายดีกว่าไหม
อืมอืม
ในการที่จะแบบพยายามในการที่จะลุกไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามนะ
เออเออ
เราก็ยังเป็นคนพยายามที่น่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่บาง
อืม
step อะ เราไม่จำเป็นต้องนำหนีอะไรอย่างเงี้ย ดูเขาซิว่าทัศนคติเรื่องเนี้ยเขาเป็นยังไงใช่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 
อ่าเป็นยังไงบ้างมันเข้ากับเราได้หรือเปล่า ก็คือใช้เวลาเลือกนานขึ้น
ใช่
ทุกอย่างก็คือนิ่งขึ้นแล้ว
ใช่ สุด
อืมโอเค อยากจะให้ฝากถึงมุมมองความรักของเรา
ๆประมาณนี้ จริงๆอยาก อันนี้สำหรับตัวจีน่าเองนะอยากจะแนะนำแบบสำหรับคนที่แบบเป็นวัยรุ่น
อืมอืม
<laughs> ที่กำลังจะใช้แบบว่าใช้ชีวิตเรื่องความรักจริงๆก็ใช้ไปเถอะค่ะเรียนรู้ไปเถอะเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดแต่ก่อนที่เราจะไปเป็นแฟนใครสักคนนะอยากให้ง่ายๆเลยนะพาเขาไปกินข้าวพาเขาไปดินเนอร์พาเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือพาไปเจอพ่อแม่พาไปเจอเพื่อนเขาหรือไปเจอเพื่อนเขาเยอะๆให้ได้เยอะที่สุดเราจะเห็นทัศนคติบางอย่างที่
เออ
เราไม่ชอบหรือชอบตรงนี้แหละใช่
เออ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 ก็คืออยู่ตรงนี้
นี่แนะนำเลย
อ่ะตรงไหนเซ็กซี่ที่สุดในร่างกาย
จีน่าอ๋อจีน่าชอบเอวตัวเอง เอ้ยไม่รู้แต่จะเป็นคนชอบเอวตัวเองแบบว่าค่อนข้าง
อ่ะเป็นเอแบบเออรูปร่าง
คือเป็นคนไม่มั่นใจในหน้าตาแต่ว่าเป็นคนมั่นใจในรูปร่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าชอบที่จะ
อืม
present รูปร่างมากกว่าหน้าตา
ก็
ตอนใช่ไหม
ร้อนตอนนี้ร้อนก็คือเรียกว่าตอนนี้ก็คือแบบแต่งตัวแซ่บขึ้นอะไรขึ้นอ่ะอัปเดตสถานะเป็นยังไงบ้างความรักเอ่ยใจหอมมีการแบบ เออมองกล้องด้วยค่ะ
ก็ <laughs> ก็ดีค่ะหมายถึงว่าก็